กับหมอลำผลิตนะครับกับมา อ่ากินขนมจีนร้านเฒ่าแก่คงนะครับ เป็นร้านเก่าแก่ในอำเภอสุวรรณภูมินะครับ ปรากฏว่ามาที่แรกครับอ๋อหิวแห้งนะครับโอ้โหตอนนี้ขอบคุณเฒ่าแก่หลายๆเด้อ ครับมีแต่แนวแซ่บๆตำบักหุ่งมึงเนี่ยเหลือแต่แบบเปลือกบักนาวอะแนวอื่นหมดเกลี้ยงแล้วครับบุฟเฟ่ผักนะครับอย่างแซ่บเลย แซ่บสุอย่างสุแนว อืมครับปกติเฒ่าแก่มีหยังมีหยังขายแน่ครับปกติเฒ่าแก่มีหยังขาย
วาง วางตาม ที่นี่กระปุกน้ำยา น้ำยาแปดริ้ว
อืม
น้ำยาป่า แล้วก็น้ำยากะทิ แล้วก็ส้มตำตำทะเล
อืม อืม
ตำปูตำปลาร้าตำไทย แล้วก็สารพัดตำตามสั่ง
อ่า อ่า
ตำตามสั่งแล้วก็มีข้าวเหนียว
อ่า
ข้าวเหนียวขาย
ข้าวเหนียวน้ำ
ในช่วงบุญบั้งไฟ
น้ำน้ำตกหมูทำไหม
น้ำตกหมูช่วงนี้งดไปก่อนครับ
อ๋อ
งดก่อนก็ขายเฉพาะเป็นส้มตำแล้วก็ขนมจีนน้ำยาสองอย่าง
อ๋อพอดีว่ามันมันมันหลายอย่างเนาะ
ทำมันหลายอย่าง
เออแต่ทำไม่ทันอืม ปรากฏว่าช่วงนี้บุญบั้งไฟบุญบั้งไฟวันที่เท่าไหร่นะ
วันที่สามวันวันวันแห่
แห่วันที่สามเนาะ
แห่บั้งไฟ
บุญบั้งบั้งไฟอำเภอสุวรรณภูมิ
อำเภอ แล้ววันที่สี่นี่เป็นวันวันจุดจุดบั้งไฟ
อ๋อวันที่สี่วันจุดเนาะอ่าได้ข่าวว่าวันที่สามนี่หมอลำผลิตก็จะมาทำการแสดงอยู่ในพื้นที่สุวรรณภูมิเนาะ
ครับ ครับ
อ่าเวลากลางวันเนาะใครอยากจะ อ่าชมหมอลำผลิตไม้ทองคำก็มาดูได้แล้วถ้าแกจะไปไหมครับ
ก็จะปีเวลาสักแป๊บไปให้กำลังใจ
อ๋อ
ครับ
อย่าลืมเอาขนมจีนน้ำยาไปคล้องคอหมอลำด้วยนะ
เอาไปคล้องคอแล้วก็น้ำยาป่าแล้วก็ส้มตำด้วยคล้องคอนะ
โอเค
แล้วก็ถ้าเหนื่อยไม่เหนื่อยก็หลังเวทีก็กินแกะกินได้
อ๋ออ๋อครับ
โอเค
พอลงจากเวทีมาแกะกินเลยเนาะ
ครับครับครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะไปแจกไก่ขนมจีนน้ำยาน้องๆแดนเซอร์
เออครับครับ อ่า อ๋อ โอเคครับ
โอเคโอเคโอเค
เออเฒ่าแก่ใจดีมากนะครับนั่นนั่นนั่นนี่นี่คุณนายคุณนายเนี่ยคุณนายหลบกล้องเลยเออนะครับ เนี่ย
ลบก่อนญาติ
เออครับเพราะว่าตอนนี้จะเอาไปลงช่อง YouTube นะครับขออนุญาตประชาสัมพันธ์ให้เนาะเป็นร้านขนมจีนน้ำยาแปดริ้ว
เออ แวะมากินได้เปิดถึงสี่ทุ่มกว่า
อ่า เปิดตั้งแต่ประมาณ
ตั้งแต่ประมาณเที่ยงอ่ะเที่ยงได้กินทาน
ประมาณเที่ยงถึงสี่ทุ่ม
เที่ยงไปถึงสี่ทุ่มห้าทุ่มนี่แหละ
เอ่อร้านตั้งอยู่ ตรงซุ้มประตูครับ อ่า ตรงซุ้มประตู
ซุ้มประตู
อ่า ติดกับร้านติดกับตลาดโต้รุ่งหรือบขสสุวรรณภูมิเนาะ
โต้รุ่ง ใช่ใช่
ครับตรงสี่แยกพอดีเนาะ สาสาใครอยากกินก็ถามหาได้ร้านอยู่ตรงซุ้มประตู
ซุ้มประตูมองเห็นเลย
เข้าเอ่อซุ้มประตูเข้าอำเภอสุวรรณภูมิเนาะ เอ่ออร่อยมากอร่อยมากขายมากี่ปีแล้วนะครับ
ตรงนี้ประมาณแปดเก้าปีแล้วตรงนี้
อ๋อไม่ที่ที่ที่รวมๆขายอยู่ในสุวรรณภูมิประมาณ
รวมๆกันก็ประมาณสิบห้าปี
ประมาณสิบห้าปีได้โอ้โห
ครับครับ
เก่าแก่มากนะครับ โอเคอ้าวนะเท่าแก่เท่าแก่ไปไปไปเก็บตังค์ไปเก็บตังค์ครับโอเคครับผมครับ
โอเคขอบคุณนะ เดี๋ยว
อ๋อครับพอดีอ่าเถ้าแก่ อ่าลูกค้าเรียกไปเก็บตังค์แล้วนะครับเนาะลูกค้าเยอะครับช่วงนี้นะครับอร่อยมากร้านนี้นะครับ ใครอยากจะมาชิมนะครับก็มาได้นะครับ เอ่อเปิดก็ประมาณเที่ยงถึงสี่ทุ่มทุกวันนะครับ ร้านขนมจีนน้ำยาแปดริ้วครับสามารถ ติดต่อสอบถามหรือถามใครก็ได้ส่วนมากก็จะรู้กันแทบ ทั่วสุวรรณภูมิแล้วนะครับ แค่นี้ก่อนนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับสวัสดีครับ